และมาครับมาอยู่ในคลิปของทางด้านวันพฤหัสนะครับ ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวเว้นก็จะหมดเป็นวันศุกร์แล้ว เพื่อนๆคิดว่าเว้นหน้าเนี่ยเป็นอะไรมาครับร่วมดาวหรือว่าเป็นตัวละครใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับทางด้านวันที่เว้นมันมา แต่วันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดเว็บอีเวนต์นะครับ ก็สำหรับทางด้านลูกอรุณแห่งราตรีนะครับหรือว่าอีเวนต์ของทางด้านโคเอง อันนี้จะเป็นเว็บอีเวนต์ของโคที่เข้ามาตอนที่โคใหม่ๆเนาะแล้วก็จะหมดวันที่ ยี่สิบห้า ครับของเดือนนี้นะ ก็เหลืออีกเวลา สิบสาม วัน คือของตัวเกมนะครับ ผมก็ได้ทำการล็อกอินมาทั้งหมดแล้ว ในเรื่องของส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆน่ะล็อกอินกันมาแล้ว แล้วเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับ ใครที่แบบเป็นสายล็อกอินแล้วแบบ เปิดปุ๊บแบบคันมือใช่ไหมมันก็ต้องมี แล้วก็ใครที่เป็นสายเดียวกับผมเนี่ยที่ดองมาจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า
Okay.
เออเราแบบเป็นสายไหนเนาะ แล้วก็ส่วนตัวละครที่จะเปิดในวันนี้ครับ ก็ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ top เจ็ด กับจี้ top เจ็ด นะครับเพื่อนๆเป็นทั้งการ์ดทั้งตัวอ่าต้องบอกเป็นทั้งการ์ดทั้งจี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเป็นอีเวนต์เล่น อีเวนต์เล่นนะครับก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นเล่นแผนที่ Aqua Arena รอบที่สี่นะครับเล่นหนึ่งร้อยรอบรอบที่แล้วเนี่ยผมก็เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนรอบนี้ครับเป็นรอบสุดท้ายอ่าอีเวนต์เนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ครับก่อนที่ของทางด้านเว็บอีเวนต์นี้จะออกไปเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับวันที่ สิบสาม ก็คือวันที่ผมลงคลิปเลย แล้วก็จะเป็นของทางด้านล็อกอินนะครับอ่าไม่ใช่ล็อกอินนี่ต้องบอกว่าเป็น เรียกว่าอะไรนะอ่าอีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับอันนี้นะครับก็จะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะอันนี้เป็นโค้ดนะครับให้ใส่เหมือนเดิม แปด ดี บี สาม สอง ดี นะครับอันนี้ใครที่ยังไม่ได้ใส่หรือว่าอยากจะใส่ให้ผมเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยนะกันนะครับในเรื่องของส่วนนี้เนาะ แล้วต่อมาครับอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นล็อกอินพิเศษอีเวนต์นะครับซ้ายมือสุดก็จะหมดวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันอันนี้ครับเพียงแค่เพื่อนๆเข้าล็อกอินตามที่กำหนดตามที่มันบอกอย่างเช่นวันที่สามเดือนนี้ใช่ไหมวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบห้าวันที่สิบหกนะครับก็คือไฮไลท์หลักจะอยู่วันที่สิบห้า สิบหก อ่าจะเป็นวันของทางด้านวันเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาเตือนเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับในเรื่องของส่วนของรูนพรีเมียม
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับของจากเว็บอีเวนต์ทั้งหมดแล้วผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันในคลิปนี้อ่ะก่อนจะให้เพื่อนๆเห็นอะไรไหมผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วใช่ไหมครับแน่นอนครับผมทำเว้นนี้ไปหมดไปคือเพชรมันตกไปหมื่นกว่าใช่ไหมผมก็ได้กอบกู้เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่น เพื่อที่เราจะได้ได้ไปรอเว้นหน้าเองนะครับก็อาจจะมีประมาณสัก สามหมื่น นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีถึงหรือเปล่าแล้วมาครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมเป็นหวัดนะครับก็ขออภัยด้วยนะคือผมชอบความที่เว็บอีเวนต์เนี่ยมันสามารถรับตอนไหนก็ได้เพื่อนคือมันต้องบอกว่าสามารถรับ รับแบบว่าเลือกรับได้เองว่าเราอยากจะรับอันไหนก่อนใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องดีมากสำหรับทางด้านเว็บอีเวนต์นะครับแต่ใครเนี่ยหลายๆคนที่กดรับทั้งหมดเนี่ยอาจจะ ขี้เกียจนะครับแล้วก็ ไม่ชอบของทางด้านการรับแบบนี้นะแต่ของส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเพราะว่ามันจะได้ทำ combo เพชรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ะอันนี้เป็นอัญมณีโอ้โหโคตรกาก อ่ะอันนี้ครับประกายผลึก โอเค คู่กี้นะครับ เอ้ย อันนี้บวกหกกันนั้นเพื่อน เออ แสงเป็นบวกหกนะครับ ส่วนจี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นที่หลังแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดของทางด้านนี้ก่อนเลยแล้วกันเพื่อนๆ แล้วก็แสงนะครับ อ่า แสงเนี่ยเป็นแสงที่ ดีนะครับเพื่อนแต่ละอันเนาะ ก็ไว้อัพของทางด้านขึ้นเป็น S บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นของทางด้านการรีแสง dark นะ อันนี้เป็นแสง dark กับอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราเข้าไปรีกันนะฮะ อ่ะ ไปแรกนะครับที่เราจะเปิดในวันนี้ครับ ก็จะเป็นเวฟอีเวนต์ลูกอรุณรัตติการนะครับ เป็นตัวละครแพ็กการ์ดสุดฮิตนะครับ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันครับ ไปแรก เป็นอะไรไปดูกันเพื่อนๆ ไอ้ ควีนอิซาเบลสีเลือดนะครับ โอ้โห ตัวนี้แม่งเก่ากึก อ่ะ เป็นจี้บ้างครับ จี้ก็เป็น S บวกนั้นเพื่อน แล้วจะเป็นจี้อะไร มังกรเขียนแบบสวรรค์เกลือนะ อ่ะ อันนี้ครับ เป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะครับ น่าจะเป็นเบสแล้วปะ ไป ลุยกันนะ ลิลิสสีเลือด โอเค มีแต่ตระกูลสีเลือดนะครับ ทำแม่งเอ้ย คือแบบ ทั้งการ์ด อ่า อะไรวะ การ์ดสุดฮิต แล้วก็จะเป็นการ์ดที่ดีที่สุด มังกรเขียนแบบสวรรค์เหมือนเห็นภาพซ้ำนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์หลักเราแล้วเพื่อน ก็คือเดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวผมจะเอาแสงไปรีให้ดูด้วยนะครับ เพื่อนๆ ว่าผมจะได้อะไรเนาะ อันนี้เป็นแพ็กการ์ด top เจ็ดนะครับ ก่อนจะไปเนี่ย ผมเห็นหลายๆคนน่ะเปิดได้จี้ดีมาก เออ แพ็กการ์ดผมไม่รู้ว่าหลายๆคนได้ตัวดีหรือเปล่า แต่จี้เนี่ยสามารถนำไปเล่นกับของทางด้าน ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยสามารถนำไปเล่นได้เลยเพื่อน เป็นจี้ที่ดีนะ เออ แล้วก็แสงที่เขาแจกในของเวฟอีเวนต์รอบเนี่ยแอปขึ้นหมอเจ็ดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แต่ผมอะไม่มั่นใจว่าผมจะเปิดได้ดีๆหรือเปล่าไง เออ คนอื่นอาจจะเปิดได้ดีแต่ผมเนี่ยไม่มั่นใจครับ อันนี้เราเป็นแพ็กการ์ด top เจ็ดนะครับเพื่อนๆ มาชมกันนะ อีโวเอลิเซ่ว่ะเพื่อน เอ้ยเพื่อนๆได้ตัวละครรายการผมได้เอลิเซ่เว้ย อันเนี้ยเคยเป็นหนึ่งลูกรักของผมนะ ผมปิดเว้นมาแล้วผมก็เติมตำนานน้องไปแบบไม่คิดอะไรเลย เพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบมาก แต่ skill ของเขาเนี่ยมันไม่สุดนะครับ มันค่อนข้างง่อยมากเพื่อน เป็นลูกเมียน้อยอ่ะ เออพูดอย่างนี้ดีกว่า ต่อมาครับ เป็นจี้ top เจ็ดนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมหวังอย่างสูงเลย เพราะว่าผมไม่มีจี้ที่ผมมี ในการตามหาของอ่า top เจ็ดน่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ ไป ชมกัน โอ้โห กับดักดีชาร์จ ผมมียังวะ ไม่มั่นใจว่าผมมีหรือยังเพื่อน แต่คือผมอ่ะอยากได้ไอจี้บัตรเชิญเนี่ย จะได้ให้เพื่อนๆดูกันว่าบัตรเชิญหลุมดำเนี่ยมันใช้งานได้อยู่นะครับ อ่ะ ส่วนแสงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกัน แล้วเว้นเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าผมจะแลกเป็นหมวกก่อนละกันนะครับเพื่อน ผมคิดว่าหมวกอ่าโล่ทองเนี่ยน่าจะยังไม่มาเร็วๆนี้ อาจจะมาประมาณสักขั้นต่ำเดือนหนึ่งอ่ะ เออ อย่างน้อยเดือนหนึ่งผมคิดว่าเอาเนี่ยมาใช้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะจี้อย่างอื่นอ่ะผมก็มีหมดแล้ว ไอ้ไอ้แมวหมัด ไอ้พวกต่างๆเนี่ยผมก็มีนี่ไง ผมก็เลยไม่ได้ใส่ไปนะครับ ไม่ได้แบบอยากจะแลกไง ผมก็เลยอ่ะเลือกเป็นหมวกเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีออฟแสงหมวกให้เพื่อนดูกันด้วย จากแสงที่เราได้มาจากของท่านเวฟอีเวนต์ในรอบนี้นะครับ ก็สำหรับทางด้านช่วงท้ายคลิปนะครับ ไฟล์เสียงผมผมเนี่ยมันหายไปหรือมันชำรุดไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เลยอ่ะโอเคนะครับ เป็นช่วงรีแสงเนาะ เป็นแสงเมกาแล้วก็เป็นแสงต่างๆนะครับ ผมจะรีใส่จี้ให้เพื่อนได้ดูกัน มันมีแสงต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างดีก็เยอะเหมือนกัน และก็แสงที่มันไม่ดีเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายคลิปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปแนวนี้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน่ะหรือเปล่านะ ส่วนใครที่แบบว่าชอบจริงๆนะครับ อ่า แล้วอยากติดตามเนี่ยก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็เป็นสปอนเซอร์หรือว่าสนับสนุนกับกับผมอะได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ใครที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนหรือว่าอะไรเนี่ยก็เพียงแค่กดไลค์คอมเมนต์ติดตามแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
もう顔も見たくない。目黒川沿いありえない展開、踊る携帯。グッバイメールならば忘れたい。もう見たいはどっか消えたい。 Anytime 喋りすぎのケーワイチラリ見せる強がりな I cry 涙の効果はどれくらい。